ต้องบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่แรงรักแรงศรัทธาที่มีต่อพ่อปู่พญานาคเนี่ยค่ะมันมีอยู่จริงค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเลยนะคะสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่แจ๊กกะลีนไปงานบวงสรวงมาค่ะ
ยังไงพี่แจ๊ค เหรอ?
ไปเจอน้องกรีนอัษฎาพรนางเอกชื่อดังค่ะคนนี้คือเขาไปไหว้พ่อปู่พญานาค
ค่ะ อ๋อ
จนได้เล่นละครฟอร์มยักษ์เกี่ยวกับพญานาคค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ยปังมาก
ตามภาพที่เห็นนะคะชื่อละครพนมนาคาค่ะของวิกโศกประกบกับพระเอกมาแรงตีพรพัฒน์เนี่ยแหละค่ะร่วมด้วยนักแสดงนำนะคะพี่หนุ่มสอนรามคุณน็อตวรลิศหรือว่าหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะแม่ไก่ปริศนา
อา ค่ะ อืม
เนี่ยค่ะแม่ไก่มาเล่นละครกับเราด้วยนะคะแล้วเมื่อเช้าช่วงเช้าที่ผ่านมาทำพิธีบวงสรวงค่ะจากตอนแรกเนี่ยฟ้าครึ้มนะคะกรุงเทพเนี่ยเหมือนฝนจะตก
อ้อ
จู่ๆฟ้าก็สว่างวาบขึ้นมาเลย
ฟ้าเปิดเลย
อันนี้เป็นความเชื่อคุณผู้ชมว่าแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐเลยคว้าน้องกรีนมาเปิดใจค่ะเจ้าตัวเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วพี่ละครเรื่องนี้ติดต่อมาก่อนนะคะที่จะไปไหว้ถ้ำนาคีซะอีกนะคะตอนนั้นดีใจมากนะคะแต่ไม่ได้บอกใครเห็นไหมคะที่กำไลข้อมือ
ค่ะ อืม อ๋อ
นี่เพิ่งไปบูชามานะคะเพราะว่ามีหมอดูทักว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรีนมีดวงพญานาคเนี่ยดวงแบบ
เหรอ?
support อยู่
อ๋อ หนุนอยู่
แบบนั้นเลยค่ะแล้วหลังจากขึ้นไปไหว้นะคะก็เกิดเรื่องราวดีๆนะคะจนตัวเองขอเป็นลูกสาวพญานาคอีกคนค่ะ
โอ้โฮ
โดยล่าสุดเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปได้เช่ากำไลข้อมือนะคะที่มีรูปพญานาคเนี่ยมาเสริมสร้างกำลังใจให้ปังปังดังขึ้นกว่าเดิมค่ะซึ่งหลังจากเปิดกล้องไปแล้วนะคะก็จะเดินทางไปถ่ายทำทันทีงานนี้มีแต่เฮงปังดังตุ้มตามแน่นอนจ้าไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ
คือกินอ่ะจริงๆก็อยากเล่นเรื่องนี้มาแบบเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคมานานมากแล้วก็แบบอยากมีโอกาสอยากมีโอกาสได้รำหรือมีโอกาสได้อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วก็มีหมอดูเคยทักเหมือนกันว่าแบบเราอะเกิดอะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเออซึ่งซึ่งกินก็ไม่เคยรู้หรอกอะไรเงี้ยก็คือเหมือนน่าจะมีดวงเกี่ยวกับพญานาคด้วยไหว้
อันนี้ถ้าเรียกว่าเป็นลูกสาวพญานาคได้ไหมคะนิดหน่อย
<laughs> ค่ะก็ยังเหลือถ้ำนาคีนะยังไม่ได้ขึ้นไปแต่ถ้ำนาคาก็ว่าจะกลับกลับไปอยู่แล้วค่ะถ้ามีเวลาจะกลับไปเลยอันนี้พอดีว่ากีน่ะเพิ่งไปเช่าเป็นกำไล เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกำไลที่แบบว่าเหมือนดึงดูดพลังงานเหมือนตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นชามใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเหมือนแบบบ่วงนาคอะค่ะตรงนี้กินก็ใส่เป็นตัวนาคเป็นพญานาค
อืม
เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะเพราะว่า
จริงค่ะ
รอบหน้าเนี่ยน้องกรีนเขา plan ว่าจะไปรำเลยนะ
เหรอ?
รำที่ถ้ำนาคานาคีเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันปังจริงอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอืม
ใช่พี่แจ๊คแต่พูดก็พูดนะ
ค่ะ
ดาราที่ไปมูเตลู หรือว่าไปรำถวายอะไรแบบเนี้ย
ลูกสาวพญานาคอ่ะอืม
ปังงานชุกงานชุมเลยนะคุณผู้ชม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่พี่แจ๊คบอก
ค่ะ
เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืม